ครับ สวัสดีครับผม วันนี้เรามาดูซิงค์ครัวบ้านนะครับ สองหลุมแบบตู้นะฮะ อ่าตัวนี้ใส่ก๊อกเรียบร้อยเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสะดือแบบกดกักน้ำนะฮะ แล้วมีตะกร้ากรองเล็กๆ ยกออกได้นะครับ ตัวขอบนะฮะจะเป็นจะเอียงองศานะครับ ตัวนี้เพื่อ ไม่เก็บกักฝุ่นนะฮะ ดูสะอาดนะครับ เป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่นะครับผม ขนาดอยู่ที่เมตรสามสิบลึกเจ็ดสิบเซนนะครับ ประตูก็เป็นแบบ soft close นะครับ มือจับจะเป็นแบบเอียงองศานะฮะ ไม่ให้ฝุ่นไม่ให้ เชื้อโรคค้างนะครับทำความสะอาดง่ายฮะ นะครับ เป็นแม่เหล็ก แล้วก็เป็นบานบาน soft close นะครับ เป็นอ่างล้างสองหลุม สามบานนะครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อบริษัทรังสิต Professional Appliance นะฮะ นี่ครับ อันนี้ลึกเจ็ดสิบเซนนะครับ สูงแปดสิบห้านะฮะ ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ครับ สวัสดีครับผม